สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิโอเลียนและเกม League of Legends Wild Rift กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาสอนเล่นแชมเปี้ยนสาวแสนสวยที่สามารถนำไปเล่นเป็นตำแหน่ง sup แบบ Aggressive และตำแหน่ง mage ได้ในตัวเดียวกัน แชมเปี้ยนตัวนั้นมีชื่อว่า Seraphine นั่นเอง เกริ่นเยอะเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Seraphine เป็นแชมเปี้ยนที่มีจุดเด่นในเรื่องของค่าความเสียหายที่สูงมากๆ จึงทำให้การโจมตีด้วยสกิลแต่ละครั้งของเธอสามารถต่อเลือดคู่แข่งไปได้เยอะมากเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีจุดเด่นในเรื่องของการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมที่ดี และมีสกิล Crowd Control หรือ CC ที่เยอะ จึงเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่มีบทบาทในการสนับสนุน teamfight ได้ดีมากๆ โดยจุดเด่นในเรื่องเหล่านี้เราจึงมักเห็น Seraphine ไปอยู่ในเลนในฐานะ support บ่อยๆ แต่เราก็สามารถนำ Seraphine มาเล่นเป็นตำแหน่ง mid lane หรือ mage ได้เช่นกัน โหใช่เล่นเลยล่ะสำหรับ Seraphine ตัวนี้ Seraphine จะมีทั้งหมด 5 สกิล สกิลแรกคือ Steadfast Presence เป็นสกิลติดตัวที่ประกอบไปด้วย 2 เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แรกคือ Echo โดยทุกการใช้สกิลพื้นฐานครั้งที่ 3 ของ Seraphine จะเกิดผลซ้อนทับทำให้ Seraphine ใช้สกิลนั้นซ้ำได้ครั้งโดยทันที เป็นเอฟเฟกต์ที่มีประโยชน์มาก เพราะจะทำให้ Seraphine สามารถใช้สกิลได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องใช้ mana เลย อีกทั้งยังทำให้เราสามารถ burst ความเสียหายใส่คู่แข่งได้มากขึ้นด้วย เอฟเฟกต์ที่ 2 ของ Steadfast Presence คือ Harmony โดยทุกการใช้สกิลของ Seraphine จะมีการมอบตัวโน้ตให้กับพันธมิตร และตัว Seraphine เอง เป็นระยะเวลา 5 วินาที ตัวโน้ตนี้จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของ Seraphine มีระยะเพิ่มขึ้น และสร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติมต่อ 1 ตัวโน้ต เป็นเอฟเฟกต์ที่โหด และสามารถใช้ตัวโน้ตต่อแชมเปี้ยนคู่แข่งได้ดีมากๆ มันอาจจะไม่แรงมากนะครับ แต่ก็สามารถใช้ป่วนคู่แข่งในช่วงฟาร์ม creep หรือ lane phase ได้ดีมากเลยทีเดียวล่ะ สกิลที่ 2 คือ High Note จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทมนต์แบบวงกว้างในบริเวณพื้นที่เป้าหมาย และจะทำความเสียหายเพิ่มเติมตามพลังชีวิตของศัตรูที่เสียไป เป็นสกิลที่ใช้งานง่ายและหวังผลต่อศัตรูได้ดีมากใน lane phase เพราะพื้นที่ของสกิลค่อนข้างกว้าง ถ้าวางตำแหน่งของสกิลให้ดี แทบไม่มีโอกาสพลาดเลย เมื่อ Seraphine ติดสถานะ Echo การใช้ High Note จะเป็นการปล่อยการโจมตีออกไปยังพื้นที่เป้าหมาย 2 ครั้ง ถ้าโดนจังๆ 2 ครั้งนี่บอกเลยว่าเลือดลดฮวบฮาบแน่นอน ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้ต่อและเคลียร์กลุ่ม creep ซะมากกว่า ใน teamfight จะใช้ก็ได้แต่ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นัก จะไปใช้สกิลอื่นที่มี CC มากกว่าครับ สกิลที่ 3 คือ Surround Sound เมื่อ Seraphine ใช้สกิลนี้จะทำการสร้างโล่ป้องกันให้กับตัวเองและพันธมิตรข้างเคียง อีกทั้งยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ด้วย เป็นระยะเวลา 2.5 วินาที เป็นสกิล support ที่ดีและใช้ได้ทุกช่วงเวลา เพราะมันจะทำให้แชมเปี้ยนของฝ่ายเราเล่นง่ายขึ้น ถ้าเป็นช่วง lane phase ก็จะทำให้ AD Carry และตัว Seraphine สามารถอยู่ในเลนได้ง่ายขึ้น จะฟาร์ม creep จะไล่ล่า หรือจะถอยหนีก็สามารถใช้สกิลนี้ได้ เพื่อช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของ AD ได้ครับ ใน teamfight ก็จะทำให้แชมเปี้ยนในทีมของเรามีการเคลื่อนที่ที่พริ้วขึ้น ซึ่งส่งผลให้การ fight ครั้งนั้น สามารถเข้าถึงตัวศัตรูได้อย่างรวดเร็วขึ้นด้วย ถ้าเราใช้ Surround Sound ขณะที่ Seraphine กำลังมีโล่ติดตัวอยู่ Seraphine จะฟื้นฟูเลือดให้แทนการสร้างโล่ เป็นสกิลที่มีประโยชน์มาก เพราะจะทำให้เพื่อนของเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆ หากโดนฝ่ายตรงข้ามตอดเลือด หรือถ้าใช้ในช่วง fight ก็จะทำให้เพื่อนของเราตายยากขึ้นนั่นเอง เมื่อ Seraphine ติดสถานะ Echo การใช้ Surround Sound จะเป็นการใช้สกิลต่อเนื่องทำให้ Seraphine สามารถสร้างโล่และ heal เลือดได้พร้อมกัน เป็นสกิลที่มีประโยชน์มากในช่วง teamfight ที่กำลังนัวๆ เพราะจะทำให้ฝ่ายเราได้เปรียบทั้งในเรื่องของพลังชีวิต โล่และความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเอง สกิลที่ 4 คือ Beat Drop เมื่อใช้สกิลนี้ Seraphine จะปล่อยคลื่นเสียงลักษณะเส้นตรงไปในทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายเวทมนต์และทำการ slow ศัตรูที่โดนทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงถึง 99%เป็นระยะเวลา 1 วินาที ความโหดก็คือ ถ้าศัตรูติด slow อยู่แล้วศัตรูจะติดสถานะตรึงแทน และถ้าศัตรูติดสถานะตรึงอยู่กับที่อยู่แล้วศัตรูจะติดสถานะ stun แทนทันที เป็นสกิลที่มีระยะการโจมตีที่ไกล CC หนา และป่วนหนักมากทั้งใน lane phase และ teamfight โดยใน lane phase เราสามารถใช้สกิลนี้ตอดคู่กับ High Note ได้ เพราะมีความไกลด้วยกันทั้งคู่ ถ้าคู่แข่งหลบไม่เก่งพอจะโดนตอดจนต้องกลับบ้านตลอดเวลาเลยล่ะ เมื่อ Seraphine ติดสถานะ Echo การใช้ Beat Drop จะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกไป 2 ครั้งติดต่อกัน มันทำให้ศัตรูจะโดนสถานะตรึงทันที ถ้าโดน Beat Drop 2 ครั้ง มันเป็นการเปิดจังหวะให้ป่าและ AD ของเราเข้าไปจัดการคู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว เพราะเดิมที Beat Drop มันก็แรงอยู่แล้ว โดนเข้าไป 2 ทีแบบนั้นเลือดคงเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วล่ะครับ สกิลที่ 5 ซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำหรับ Seraphine คือ Encore จะเป็นการปล่อยเสียงเพลงออกไปใส่ศัตรู สร้างความเสียหายเวทมนต์และดึงดูดศัตรูเข้ามาหาเราเป็นระยะเวลา 1 วินาที เป็นสกิลที่ใช้เปิด fight ได้ดีมากๆ เพราะระยะของสกิลนั้นไกลและกว้างมาก ถ้าใช้ถูกจังหวะ มีโอกาสที่จะสามารถดึงศัตรูทั้งทีมเข้ามาหาเราได้เลย ความพิเศษของสกิลนี้คือ ถ้าใช้โดนพันธมิตรหรือศัตรูเมื่อไหร่ จะสามารถขยายขอบเขตของสกิลออกไปได้อีก จะบอกว่าสกิล ulti นี้เป็นการผสมผสานของ Crescendo จากโซนาและ Charm จากอาริก็ไม่ผิดนัก สกิลนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เปิดอย่างเดียว ใช้ช่วยถ่วงเวลาให้เพื่อนหนีก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาจังหวะเปิดอย่างเดียวนะ ตำแหน่งหลักๆสำหรับ Seraphine คือ support โดยในตำแหน่ง support นั้นจะเป็น support แบบ Aggressive ที่จะทำหน้าที่ในการตอดคู่แข่งไม่ให้ฟาร์ม creep ได้อย่างสงบสุข โดยเราจะต้องใช้สกิล High Note สลับกับ Beat Drop เพื่อตอดเลือดของคู่แข่ง โดยตัว High Note นั้นจะสามารถตอดได้ง่ายและสร้างความเสียหายได้มากกว่า เพราะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามเลือดที่เสียไป ส่วน Beat Drop จะใช้ยากหน่อย เพราะการใช้สกิลมันเป็นเส้นตรง แต่ถ้าโดนจะสามารถป่วนศัตรูจากการ slow ได้ดีมากๆ ถ้าเรามาคู่กับ AD ที่มีสกิลพื้นฐานที่สามารถสร้าง CC slow ได้อย่าง Ashe จะยิ่งทำให้การเล่นในเลนนั้นง่ายขึ้นไปอีก เพราะเราสามารถตรึงศัตรูด้วย Beat Drop โดยไม่จำเป็นต้องใช้ Echo เข้ามาเสริมเลย ถ้ามี Echo เข้ามาเสริมอีกก็จะกลายเป็น stun แทนป่วนแบบสุดจัดมากสำหรับคู่ Ashe และ Seraphine และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Seraphine มี ulti เราสามารถเปิด fight แล้วเคลียร์เลนได้เลย ถ้าป่าแวะเวียนมาช่วย ในส่วนของตำแหน่งเลนกลางหรือ mage นั้น Seraphine ก็สามารถทำได้ดี เพราะสกิล High Note และ Beat Drop สามารถเคลียร์ creep และต่อศัตรูได้ดีอยู่แล้ว ประกอบกับ damage ที่จัดจ้าน มันทำให้ Seraphine เป็น mage ที่น่ากลัวมากถ้าเล่นเป็นนะครับ การออกของของ Seraphine ทั้ง sup และ mid lane ผมจะออกเป็นของเวททั้งหมดไปเลย จะได้ดึงประสิทธิภาพของ Seraphine ออกมาได้เต็มที่หน่อย โดยไอเทมที่ออกจะมี Luden Echo Awaken Soul Stealer Rabadon Deathcap Morellonomicon และ Void Staff ส่วนไอเทม support จะออกเป็น Ionian Protobelt เป็นไอเทมที่ใช้ได้ 3 แบบคือ Dash เข้าไปยิง missile ใส่ศัตรูเพื่อเสริม damage Dash เข้าไปแล้ว ulti ใส่ศัตรูเพื่อสร้างจังหวะ หรือใช้ Dash หนี ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้ Dash หนีนะครับ ในส่วนของ rune นั้น ผมจะใช้เซตนี้ซึ่งเป็นเซตแนะนำและผมว่ามันค่อนข้างโอเคแล้ว โดยประกอบไปด้วย rune Electrocute จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Seraphine เมื่อโจมตีหรือใช้สกิลครบ 3 ครั้ง rune Brutal จะมอบค่า AP และเจาะเกราะเวทให้กับ Seraphine rune การฟื้นฟูจะฟื้นฟูพลังชีวิตหรือ mana 2%ทุก 3 วินาที และ Mana Flow Band จะเพิ่ม mana สูงสุดให้กับ Seraphine 30 หน่วย ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูด้วยสกิล หรือใช้สกิลที่มีการเสริมพลัง ซึ่งสกิลเสริมพลังที่เข้าเงื่อนไขสำหรับ Seraphine ก็คือสกิลที่ใช้ตอนมี passive Echo นั่นเอง ในส่วนของเวททั้ง 2 อย่างนั้นก็จะเป็น Flash กับ Ignite คงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความนะครับ Flash เอาไว้ใช้หนีเป็นหลัก ส่วน Ignite เอาไว้กดใช้เผด็จศึกศัตรู และลดอัตราการฟื้นฟูเลือดครับ จะเปลี่ยนเป็น Exhaust ก็ได้ดังเช่น Malphite ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการเล่น Seraphine สาย sup aggressive ในเกมกันนะครับ ช่วง lane phase Seraphine จะต้องคอยประคอง AD ของเราให้ฟาร์มได้ง่ายที่สุด ขณะเดียวกันก็ต้องทำให้ AD ของอีกฝ่ายอยู่ยากด้วย ดังนั้นสไตล์การเล่นในช่วง lane phase ของ Seraphine จะเน้นไปที่การตอด AD ฝ่ายตรงข้ามด้วย High Note และ Beat Drop เป็นหลัก ขณะเดียวกันก็ต้องคอยใส่โล่และ heal เลือด AD Carry ของเราด้วย Surround Sound ถ้า AD ของเรามีสกิล CC ที่ทำให้ติด slow ได้อย่างเช่น Ashe จะทำให้การเล่นในเลนของเราง่ายขึ้น และมีโอกาสได้ฆ่าคาเลนสูงมาก ถ้าคู่แข่งไม่ระวังตัวมากพอ และถ้ามีอังกอร์เมื่อไหร่ก็หาจังหวะฆ่าได้เลย ในส่วนของ Seraphine สาย mage นั้น เราจะเน้นไปที่การใช้ High Note และ Beat Drop ในการเคลียร์ creep และโจมตีคู่แข่ง สิ่งสำคัญคือพยายามใช้สกิลให้โดนทั้ง creep และคู่แข่งเพื่อความคุ้มค่าของ mana ที่เสียไป เพราะนอกจากจะได้เงินแล้ว มันยังเป็นการกดดันคู่แข่งได้ดีอีกด้วย คือมันจะทำให้ป่าคู่แข่งไม่กล้าเข้ามานั่นเอง ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ High Note บ่อยกว่า Beat Drop เพราะผู้เล่นเลนกลางส่วนใหญ่จะหลบสกิลที่เป็นเส้นตรงกันชำนาญพออยู่แล้วทำให้ Beat Drop โดนยากพอสมควร แต่ถ้าเป็น High Note ซึ่งระยะสกิลมันกว้างและใช้ง่าย ต่อให้ชำนาญแค่ไหนก็จะต้องโดนบ้าง ถ้าเราอ่านทางคู่แข่งออกนะครับ ในส่วนของสาย mage นั้นต่อให้เรามี Encore ก็ไม่ควรห้าวไป solo queue ถ้าไม่แน่ใจว่า damage มันพอจริงๆ เพราะถึง Seraphine จะเล่น mage ได้ แต่ก็ไม่ใช่ mage แท้เหมือนพวกโอเดนนารอป่ามาช่วยเสริม damage ให้จะปลอดภัยต่อชีวิตมากกว่านะครับ ช่วง teamfight กลางเกมและท้ายเกมของ Seraphine นั้น ทั้ง sup และ mage จะมีแนวทางการเล่นที่เหมือนกัน โดยเราจะกลายเป็นตัวเสริมจังหวะ teamfight ให้กับทีม เพราะโดยปกติ top lane หรือ jungle จะเป็นคนเปิดให้ก่อน เมื่อเปิดแล้วเราจึงใช้ Encore เพื่อต่อจังหวะ fight นั้น ถ้าต่อ combo กันดีๆ คู่แข่งแทบจะตายโดยไม่ได้ทำอะไรเลย หรือถ้าเราเจอจังหวะแจมๆที่เหมาะจะเปิด เราก็สามารถเปิดก่อนได้ทันทีเช่นกัน เพราะ Encore มันจะดึงดูดศัตรูเข้ามาหาตัวเราด้วย แค่แหลมออกมาจากป้อมนิดหน่อย ก็สามารถใช้ Encore เพื่อดึงออกมาให้เพื่อนกระทืบได้แล้ว แต่ต้องระวังทีมของศัตรูมาเติมเกมเร็วด้วยนะครับ ถ้าแพ้ fight และกำลังถูกดันป้อม เราสามารถใช้ High Note และ Beat Drop เพื่อเคลียร์ creep ทั้งหมดไม่ให้คู่แข่งเข้ามาถึงป้อมได้ เป็นการถ่วงเวลาให้เพื่อนของเราฟื้นกลับมาเติมเกมอีกที ถ้าคู่แข่งไม่ฝืนและถอยเราก็มาตั้งหลักกันใหม่ แต่ถ้าคู่แข่งฝืนและยังคงพยายามบุกเข้ามาต่อ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้ว เราสามารถเปิด fight ด้วย Encore และเริ่มการไล่ล่าสวนได้ทันทีเลยนะครับ สิ่งที่ควรคิดไว้เสมอในการเล่น Seraphine คือทำยังไงให้ทีมของเราเล่นง่ายที่สุด และทำยังไงให้ทีมของคู่แข่งเล่นยากมากที่สุด อย่าไปคิดถึงแต้ม kill ใดๆ เพราะ Seraphine แต่เดิมถูกออกแบบมาให้เป็น support การมีความเสียหายที่รุนแรง มันแค่ทำให้ Seraphine สามารถเล่นแบบ aggressive หรือพอเล่นเลนกลางได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถแบกทุกอย่างไว้กับตัวได้ ดังนั้นการเล่น Seraphine พยายามสร้างจังหวะให้กับทีมและป่วนคู่แข่งให้ได้มากที่สุดก็พอครับ ดังนั้นจะเห็นนะครับว่า Seraphine เป็นแชมเปี้ยนใหม่ที่ดีและเล่นสนุกมาก อีกทั้ง ulti ของเธออย่าง Encore มันเป็นการผสมผสานระหว่าง ulti Crescendo ของโซนาและท่า charm ของอาริ ถ้าใช้เปิดจังหวะได้ดี ยังไงก็ชนะ fight แน่นอน และถ้าเล่นจนชำนาญแล้ว จะเป็นหนึ่งใน support ที่โหดไม่แพ้ sup ตัวอื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอจบการสอนเล่น Seraphine เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด sub ช่อง YouTube ของ Mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆได้จากช่องนี้เลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปอ่านบทความในเว็บ Mustplay แล้วก็ Facebook ของ Mustplay ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆได้จาก 2 เว็บนี้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ